สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู keycap น่ารักน่ารักที่ปอยเพิ่งจะสั่งซื้อมากันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น keycap เซต Tiramisu นะคะ สีน่ารักมากเลยค่ะ เซตนี้ปอยสั่งมาประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ นี่ค่ะ สีน่ารักมากเลยนะคะ จะเป็นธีมขนม Tiramisu ค่ะ เป็นธีมสีครีมแล้วก็น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Cherry Profile ค่ะ เป็นแบบ 133 คีย์นะคะ นี่ค่ะ ที่น่ารักมากก็คือ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปขนมเค้กค่ะ มีเค้กที่เป็นหัวน้องแมวด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ สำหรับ keycap เซตนี้ปอยตั้งใจจะมาใส่กับคีย์บอร์ด Anne Pro 2 ของปอยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นคีย์บอร์ด Anne Pro 2 ที่ปอยเปลี่ยนเป็นเคสไม้อันนี้นะคะ คิดว่าสีน่าจะเข้ากันดีค่ะ ทีนี้ที่ปอยสั่งมาเนี่ยจะเป็น keycap ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวปอยจะติดสติกเกอร์ภาษาไทยลงไปเพิ่มเติมค่ะ นี่ค่ะ ปอยสั่งสติกเกอร์แบบนี้แยกมานะคะ ปอยจะติดสติกเกอร์ที่ข้างๆตัว keycap แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ติดสติกเกอร์เสร็จหมดแล้วนะคะ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันค่ะ ติดเสร็จทั้งหมดนี่ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ติดสติกเกอร์ภาษาไทยเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาปอยจะเอา keycap อันเดิมออกจากคีย์บอร์ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันเดิมปอยจะใช้เป็น keycap เซตนี้นะคะ จริงๆที่ร้านเขามีแถมที่ดึง keycap มาให้นะคะ แต่ว่าปอยจะใช้ที่ดึง keycap ที่ปอยมีอยู่รูปเท้าน้องแมวอันนี้ค่ะ แล้วก็ดึง keycap เดิมออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ดึง keycap เดิมออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคีย์บอร์ด Anne Pro ที่ปอยใช้จะใช้เป็น red switch นะคะ เป็นสวิตช์สีแดงแบบนี้ค่ะ จะเป็นเสียงเงียบนะคะ ทีนี้มาใส่ keycap ใหม่กันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ keycap เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ สีน่ารักถูกใจมากเลยค่ะ สีของ keycap เนี่ยเข้ากับตัวเคสไม้พอดีเลยนะคะ สำหรับสติกเกอร์ภาษาไทยที่แปะเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ปอยชอบมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อกับ iPhone แล้วก็ทดลองพิมพ์ดูค่ะ ทดลองพิมพ์กับ iPhone ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็พิมพ์ได้โอเคเลยนะคะสำหรับตัวอักษรภาษาไทยก็เห็นได้ชัดเจนดีด้วยค่ะ สำหรับ keycap Tiramisu เซตนี้เอามาใส่กับเคสคีย์บอร์ดไม้แล้วปอยก็ชอบมากนะคะ สีเข้ากันถูกใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้เหมือนกันก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ